สวัสดีครับวันนี้ มา ดูเป็นของแคมปิ้งกันบ้างดีกว่านะครับหลังจากที่โพสต์ อะไหล่รถยนต์ หัวตัดรถยนต์ที่เปิดตู้มาแล้วนะครับ จริงๆแล้วเราเปิดตู้เราก็จะได้ของพวกแคมปิ้งมาด้วย พวกเตาโคแมนโต๊ะโคแมนอะไรพวกนี้เราก็จะคัดมาให้ลูกค้าที่ร้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรามีอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะขอนำเสนอที่เป็นเตาไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคไปดูกันครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เปลี่ยนจากอะไหล่รถมาเป็น
แคมปิ้ง
แนวแคมปิ้งกันบ้างนะ ก็จะมีมา หลายชิ้น ก็จะมีเตาโคแมนเกือบทั้งหมดนะครับ จะมีหลุดเป็นกวางมาตัวเดียวนะ นี่ตอนนี้ CEO เราก็แกะอยู่ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรตัวไหนบ้าง ตัวแรกที่แกะมาแล้วนะ ตัวแรกที่แกะมาแล้วมันเป็นโคแมน อันนี้ Powerhouse 413H ครับอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ ครบอยู่นะ
แผ่นกันลม อยู่ ตัวปรับแก๊สด้านข้างมี
สภาพทุกอย่างเราก็คัดมาจากไอ้ร้านมือสองจากญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ อันนี้ตัวที่สองก็จะเป็น
413
413H เหมือนกันแต่ไม่ใช่ Powerhouse นะ ก็จะเป็นรุ่นใหญ่หน่อย จะได้ใบใหญ่มา3ตัวนะ โอเค พวกนี้ก็เดี๋ยวจะเปิดราคาให้ เดี๋ยวให้ CEO ลงขายให้นะครับ นี่จะไปอยู่ในเพจด้วยนะ อยากให้เพื่อนๆเข้าไปซื้อกันในเพจอ่ะ เรามีของแถมให้ไง เดี๋ยวใครซื้อครบพันเราแจกไอ้นี่เลยสติกเกอร์
ที่จอดรถ
ที่จอดรถญี่ปุ่นนะ ที่เขาซื้อขายกันอ่ะ แต่เราแจกเลย เดี๋ยวเอาให้ดู นี่นะ เรามีเยอะ มีเป็น100แผ่นน่ะ เนี่ย100แผ่นเนี่ย เดี๋ยวเราแจกเลยครบพันแถมไปอันนึงเลย มูลค่ามันก็แผ่นหนึ่งขายกันประมาณสัก200 250นะครับ หรือจะต่ำกว่านั้นก็แล้วแต่แต่เราแถม เคสนี้ตัวที่3ตัวที่3ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
ตัวนี้สติกเกอร์หลุดเดี๋ยวต้องดูข้างใน
อ๋อตัวนี้พักกาดเดี๋ยวดูข้างในว่ามันเป็นรุ่นอะไร ก็น่าจะ Powerhouse 413 เหมือนกันนะ เพราะว่าผักกาดเหมือนกัน ถังแดงเหมือนกัน น่าจะ413 เหมือนกันครับ Powerhouse เหมือนกัน แต่ตัวนี้ข้างใน
สวยเลย
สวย ตัวนี้อาจจะมีใช้งานมาบ้าง แต่ตัวนี้สวย ตัวนู้นก็สวยนะครับ 413 ได้มา3ใบ ต่อไปก็จะเป็นไซส์เล็ก
ไซส์เล็กอันนี้เป็นเตาไอ้แก๊สแบบใช้กระป๋องแก๊สกระป๋อง
อันนี้ตัวนี้เป็นใช้กระป๋องแก๊สนะครับ ก็จะบางพกพาง่าย แต่ว่าอาจจะต้องซื้อแก๊สกระป๋องไปเพิ่ม แก๊สกระป๋องก็หาได้ตามพวกห้างนะครับ ห้างชั้นนำบิ๊กซงบิ๊กซีอะไรมีขายหมดแล้วครับ
เว่นวันนี้ ดูอะไรมากดูข้างใต้
นี่แกะตัวแรกมาแล้วก็ดูสภาพนะครับ
ยิบเลย
อันนี้สภาพใต้ท้องของเตานะ นี่คัดมาหมดแล้วนะฮะจากที่ร้านนะครับรุ่นพี่ไปดูมาให้นะครับ
นี่รูใส่แก๊สนี่นะ
ก็ซื้อ นี่ใส่แก๊สได้เลยนะ
เป็นสองเตานะสองหัว
จะ โอเค
เปิดให้ดูข้างใน
นี่โคแมนไงสวยๆเลย อันนี้พกพาง่ายมาก พกพาง่าย ไม่เกะกะพื้นที่
เอ๊มือเปิดก็ยี่ห้อมีโลโก้
นี่ โอ้คู่มือครบ
โอ้โห
ใส่สิ่งใส่ปิ๊งเลยเห็นไง
ใหม่กรี๊ด
ที่แทบจะเรียกว่าของใหม่ก็ได้แต่ไม่มีรอยร่องรอยการจุดเตามาแล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราซื้อขายเป็นมือสองกันอยู่แล้วเนาะ เป็น Powerhouse LP to Burner นะครับ น่าจะเป็นรุ่นใหม่ที่เป็นแบบบาง แต่ว่าต้องพกตัวกระป๋องแก๊สไปนิดนึง
นี่คู่มือยังอยู่เลยเนี่ย
โอเค ต่อไปอีกตัวนึงอะตัวนึงรบกวน CEO รบกวน CEO ฉีก แกะให้หน่อย วันนี้ก็จะมาเป็นแคมปิ้งกันอย่างเดียวเลย บึมแบบเบื่อเบื่อ อะไหล่รถกันแล้วก็มาแคมปิ้งกันหน่อย เดี๋ยวนี้มีอีกตัวนะ อันนี้ของอะไรเนี่ยครับทันเหรอ
ไอ้นั้นอะไรสเต็กนะ
กัปตันสเต็ก ก็เป็นไอ้ยี่ห้อรูปกวางอะนะ ตัวนี้ก็สวย อ่ะ ตัวที่สองโคแมนมาแล้ว นี่แบบบางเหมือนกัน โอ้ใสเหมือนกัน
นี่ใต้
ใสปิ๊งเหมือนกัน ถ้าจะไม่มีรอยเลย ตอนนี้ก็4 นาทีแล้วนะ เดี๋ยวต้องรีบอัดหน่อย
พี่ครับมาดูหม้อลมกันเป็นแก๊สกระป๋อง
โอเค อันนี้ก็คล้ายๆตัว Powerhouse ของโคแมนนะครับ ก็จะเป็นแก๊สกระป๋องเหมือนกัน โอเค นี่เป็นยี่ห้อกัปตันสเต็ก ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ สองเตาจุดอ๋อใหม่ๆใสๆอยู่เหมือนกัน มีรอยจุด บ้าง แต่อุปกรณ์ครบอยู่ครับ สวยเลย แผ่นบังลมสวยนะ เดี๋ยวไปดูในกันในเพจ หรือไม่ก็ตามในเฟซหลักส่วนตัวทั้งสองคนเลยทั้งแป๊กแล้วก็ป่านนะครับ โอเค จริงๆ เดี๋ยวมีชุดโต๊ะอีกแต่ว่า เดี๋ยวทำอันนี้เสร็จก่อนแล้วโต๊ะเดี๋ยวจะให้ป่านเขาลงให้อีกทีครับไว้เจอกัน